สวัสดีครับ BBmac Service สาขารามคำแหง ปัญหาจอแตกจากพฤติกรรมของน้องแมว เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังกัน น้องแมวเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมสนใจในสิ่งใหม่หลายๆอย่าง เวลาน้องแมวทำการสำรวจก็อาจจะใช้ปากหรืออุ้มมังคุดเล็กๆ ในการสำรวจสิ่งใหม่ๆของเขา และการเล่นของน้องแมวเอง น้องแมวก็จะมองหาวัตถุต่างๆรอบตัว เพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณการล่าของน้องแมว หรืออาจเป็นเพราะน้องแมวเบื่อหรือน้องแมวเครียดเกินไป น้องแมวกัดสิ่งของเพื่อลดอาการความเครียด หรือว่าความเบื่อของตัวเอง เอาแค่สามอย่างคร่าวๆก่อนแล้วกัน เพราะแมวมีพฤติกรรมหลากหลายมากๆ กลับมาดูพี่ช่างทำหน้าจอกันดีกว่า ก่อนอื่นพี่ช่างก็จะเอาหน้าจอขึ้นเตา แกะขอบยาง แกะบีซิล แกะหน้าจอแสดงผล หลังจากแกะหน้าจอออกมาก็จะเจอกับแผ่นแบ็คไลท์ พี่ช่างก็ต้องทำความสะอาดแผ่นแบ็คไลท์ไม่ให้มีฝุ่น ทีนี้ก็ทำการวางหน้าจอใหม่ เสร็จแล้วก็ทำการประกอบหน้าจอไขน็อต ตรวจสอบความเรียบร้อยของหน้าจอ ทีนี้ก็ประกอบลงเครื่องได้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนจอ แอล ซี ดี ไม่ต้องเปลี่ยนจอยกใบ